นายกรัฐมนตรีชื่อ ประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ผมรู้จัก ผมเคยคิดจะเขียนเรื่องนี้มาก่อน แต่ก็คิดว่าอย่าดีกว่า เพราะจะมีคนหาว่าผมเขียนเพื่ออวย ประจบ เพื่อหวังอะไรตอบแทน ซึ่งยังไม่เขียนก็มีคนแซะอยู่แล้ว ทั้งภายนอก และแม้แต่ภายในองค์กรที่ผมทำงาน แต่วันนี้แม้ว่าท่านยังรักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ก็แทบจะถือว่าท่านได้ดำเนินภารกิจนำพาประเทศชาติผ่านวิกฤตต่างๆมา จนส่งมอบไม้ต่อได้แล้ว ไม่ได้มีคุณมีโทษอะไรกับผม จึงอยากจะขอเล่าบางสิ่งบางอย่างที่ผมได้มีโอกาสพบเห็นในระยะสั้นๆให้ทุกท่านครับ หนึ่ง ท่านเป็นคนทำงานหนักมาก แทบจะไม่เคยเห็นว่ามีการพักผ่อนลาไปเที่ยวไหนเลย ไม่เหมือนผู้นำหลายคน หรือของต่างประเทศที่มีการพักร้อน ก็คงเพราะท่านต้องประชุมเยอะมากทุกวัน และเป็นประธานด้วย และก่อนประชุม โดยเฉพาะประชุมครม.ท่านต้องอ่านทุกวาระก่อนในวันจันทร์เสมอ และมีโน้ตลายมือส่งกลับมาให้ฝ่ายเลขา ซึ่งจะมีผู้ชำนาญการถอดลายมือท่านโดยเฉพาะถ้าคำไหนอ่านไม่ออก โดยเฉพาะช่วงโควิดคือทำงานทุกวันจริงๆ พวกเราทีมโฆษก สบค และคนทำงานอื่นๆก็ต้องตามท่านให้ทัน เพราะมักจะมีบัญชาหรือข้อเสนอแนะส่งมาให้พวกเราตลอด บางทีท่านก็เดินจากตึกไทยคู่ฟ้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจพวกเราที่ตึกสันติไมตรีด้วย แต่ด้วยความที่ท่านเน้นการทำไม่เน้นการพูดลอๆ ไปเรื่อยๆเหมือนนักการเมืองอาชีพ ไม่เน้นออกอีเวนต์โชว์ตัวให้เป็นกระแสในโซเชียล การไปไหนคือไปงานราชการทั้งสิ้น และผมก็สัมผัสได้ว่าช่วงเวลาที่ท่านผ่อนคลายและมีความสุขที่สุดก็คือเวลาได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัด หลายๆคนก็เลยไม่ได้รับรู้ว่าท่านทำอะไรบ้าง และก็ไม่คิดจะหาข้อมูล สื่อก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สอง ท่านเป็นคนมีเมตตาสูง อันนี้ผมขอท้าให้ไปสอบถามผู้ใต้บังคับบัญชาท่านได้เลย ท่านจะมีความเป็นห่วงเป็นใย ช่วงเบรกประชุมครม.ท่านก็จะเดินไปตามโต๊ะเพื่อทักทายและถามไถ่เจ้าหน้าที่ และสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ภาวะผู้นำของท่านก็คือ ลองไปหาข่าวย้อนหลังดูว่าเคยมีสักครั้งไหมที่ท่านโทษลูกน้องในสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ทั้งๆที่ท่านไม่ได้ทำ แม้กระทั่งเรื่องโควิด ท่านก็ต้องออกมาขอโทษแทนเจ้าหน้าที่ในที่ประชุม ท่านเด็ดขาดหรือบางทีก็พูดตรงๆ แต่ก็ไม่เคยหักหน้าใคร หลายครั้งพูดไปแล้วต้องพูดตามว่า ผมไม่ได้ว่าท่านนะ หรือหากทำให้ใครไม่สบายใจก็ต้องขออภัยด้วย จนเกือบจะถึงขั้นเกรงใจคนอื่นเลยทีเดียว ในการพบกันครั้งแรกของผมกับพี่ก้อยกับท่าน ท่านถามเราสองคนว่ามีครอบครัวหรือยัง พอบอกว่ามี ท่านก็มอบกระเป๋าสานฝากไปให้ภรรยาผมด้วย ทั้งหมดนี้คือการแสดงว่าท่านคิดถึงคนอื่น และคิดถึงความรู้สึกคนอื่น ดังนั้นผมจึงเชื่ออย่างจริงใจว่าท่านจะมีความทุกข์และกังวลขนาดไหนในช่วงโควิดที่ประชาชนเจ็บป่วย เสียชีวิต ร้านปิดกิจการ ในขณะที่ท่านเป็นผู้นำประเทศ และการกล่าวหาว่าท่านไม่เห็นใจชาวบ้านนั้น เป็นการโจมตีท่านอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งความผิดของท่านข้อเดียวที่ผมมักจะได้ยินจากผู้สนับสนุนท่านก็คือ การไม่จัดการม็อบให้เด็ดขาด แต่ในข้อนี้ก็คงอธิบายได้ประมาณหนึ่ง ว่าท่านไม่ได้เห็นเยาวชนเป็นศัตรูคู่อาฆาต ที่ต้องไปจัดการฆ่าให้ตายเหมือนใครบอกไว้ แต่เป็นลูกเป็นหลานที่อาจจะหลงผิดโดยการปลุกปั่น เพราะท่านเองก็มีลูกสาวและเป็นพ่อคนเช่นกัน สาม ท่านเป็นคนรับฟังคนอื่นอย่างมาก ซึ่งแพทเทิร์นของการประชุมส่วนมากในวาระพิจารณาคือ ท่านจะให้ผู้เข้าประชุมแสดงความคิดเห็นกันให้ทั่วถึง รวมถึงคนที่อาจจะไม่เห็นด้วย หรือโจมตีนโยบายท่าน ก็เชิญมาแสดงความเห็นด้วย และท่านก็ให้ความเคารพทุกคน ทุกความเห็น แล้วจึงค่อยสรุปแล้วถามว่าทุกคนเห็นว่าอย่างไร หากไม่เห็นด้วยให้บอกมาเลย แล้วจึงค่อยออกมาเป็นคำสั่งการและนโยบาย ซึ่งบางคนในห้องไม่กล้าค้าน แต่ออกมาแล้วโพสต์ด่าเฉย ดังนั้นการโจมตีท่านว่าเป็นเผด็จการจึงเป็นการกล่าวหาที่เพ้อเจ้อ และเป็นเพียงวาทกรรมที่พยายามผลักท่านให้ไม่เป็นประชาธิปไตย ผมสังเกตว่าท่านจะรับฟังและให้เกียรติผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก เช่นแพทย์ นักวิชาการ อาจารย์ ซึ่งทั้งแม่และภรรยาของท่านเป็นครู และแทบจะไม่เคยขัดคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเลย ข้อเสนอและนโยบายช่วงโควิดส่วนมากก็มาจากคำแนะนำของฝ่ายสาธารณสุขทั้งสิ้น และในบางโอกาสที่ผมได้มีข้อเสนอแนะทางการสื่อสาร ท่านก็ยังให้เกียรติสอบถามและรับฟังผม และขอบคุณผมด้วย ทั้งที่ไม่ต้องทำก็ได้ และก็ไม่เคยมีสักครั้งที่จะตำหนิอะไรผม หรือทีมโฆษกเลย ท่านเดินผ่านมาทางเราเมื่อไหร่ก็มีแต่คำขอบคุณ ซึ่งทำให้คนทำงานมีกำลังใจ และสามารถซื้อใจคนเก่งหลายๆคนนอกวงการเมืองมาช่วยงานได้ด้วย ความจริงใจทำให้เกิดโครงการดีๆขึ้นมากมาย โดยที่ไม่มีปัญหาประโยชน์ทับซ้อน สี่ ท่านอาจจะเป็นคนที่ดูหงุดหงิดง่าย แต่ท่านเป็นคนพูดตรงๆ ไม่ประดิษฐ์วาทกรรมสวยหรู คิดอย่างไรพูดไปอย่างนั้น จริงๆแล้วนักข่าวทำเนียบต่างชอบเวลาสัมภาษณ์ท่าน เพราะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือพูดแล้วกลับไปกลับมา แต่สิ่งที่สื่อต่างๆชอบนำไปออกก็คือ เวลาท่านดูหงุดหงิด ซึ่งอาจเป็นเพียงช่วงสั้นๆ ในตอนท้ายของการสัมภาษณ์แค่นั้น จึงทำให้คนทั่วไปมองว่าท่านเป็นอย่างนั้น ซึ่งเชื่อหรือไม่ว่าท่านเองก็รับทราบและก็พยายามจะคุมอารมณ์ เวลามีคำถามที่ไม่ค่อยน่าฟัง แต่ด้วยความที่ตัวตนของท่านเป็นคนไม่เสแสร้ง บุคลิกแบบตรงไปตรงมา ไม่ได้เก่งการละครหรือการพูด ท่านดีใจท่านก็ยิ้ม หงุดหงิดก็ขึ้นเสียง ซึ้งใจก็มีน้ำตา ห้า เห็นท่านดูใจร้อนโผงผาง แต่จริงๆแล้วเวลาส่วนใหญ่ท่านเป็นคนมีอารมณ์ขัน มุกตลกเยอะ ตลกหน้าตายด้วย เวลาอารมณ์ดีชอบแซว ชอบแหย่คนอื่นๆในห้องประชุม นักข่าวหรือคนรอบข้างอยู่เสมอ บางเรื่องครม.ตกลงกันไม่ได้ โต้กันไปโต้กันมา ท่านยิงมุกทีนึงฮากันครืนทั้งห้อง บรรยากาศก็ผ่อนคลายลงทันที และท่านก็ยังมาพูดคุยกับทีมงานแบบไม่ถือตัวนะจ๊ะ นั่นแหละครับ ซึ่งอันนี้เราเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้และจริงๆยังมีอีกมากมาย คือตัวตนของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย ที่ผมได้เคยสัมผัสในช่วงสั้นๆ แต่เป็นช่วงที่มีความประทับใจและเชื่อโดยสนิทใจว่าท่านเป็นคนดีมีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติและประชาชน และสถาบันที่เราเคารพรักจริงๆ หากจะพูดว่าตายแทนได้ผมก็เชื่อ ทำให้ผมและคนเก่งๆหลายๆคนอาสาเข้ามาช่วยท่าน ถ้าดูไม่ดีผมคงเผ่นไปตั้งแต่แรกแล้ว และสำหรับผมและในกาลเวลาข้างหน้า ก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีซื่อสัตย์สุจริต และเก่งในการบริหารที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย ที่ทำให้เราฝ่าวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตมาได้หลายต่อหลายครั้ง มิได้หวังลาภยศสรรเสริญ แต่เสียสละด้วยความจำเป็น เข้ามารับความเสี่ยงในยามที่ประเทศถึงทางตัน ตามคำขวัญของกองทัพที่ว่า มิเคยหวังจะเป็นวีรบุรุษ แต่ก็สุดทนเห็นชาติพินาศสลาย ผู้เขียนคนนี้คือคุณหมอทวีสิน หัวหน้าทีมโฆษก สบค รักนับถือท่านเสมอมา คนดีย่อมอยู่ในหมู่ของคนดีขอบคุณครับ